บรรยากาศ การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปรุใหญ่ เขตเลือกตั้งที่2ครับวัดคลองส่งน้ำหน่วยเลือกตั้งที่1ที่2ที่3นะครับ รู้สึกจะบรรยากาศคึกคัก หนาแน่น กว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนะครับ อันนี้ท้องถิ่นแท้ๆถิ่นใครถิ่นมัน เทศบาลใครเทศบาลมัน ก็เริ่มจะมีคน มาคึกคักมากมายนะครับ อยู่ในสภาพเรียบร้อย คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ใช้คำว่าคึกคักกว่าการเลือกตั้ง อบจที่ผ่านมานะครับ ก็ตาม วิถี ชาวบ้านนะครับ ที่นี่มี3หน่วยเลือกตั้งนะครับ หน่วยเลือกตั้งที่1ที่2ที่3ที่วัดคลองส่งน้ำตำบลปรุใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภา ตำบล เทศบาล ตำบลปรุใหญ่นะครับ ก็ มีผู้มาใช้สิทธิ์นะครับทยอยกันมาเรื่อยๆตั้งแต่เปิดหีบแต่เช้า2 โมงเช้านะครับ ไปจนถึง5 โมงเย็นนะครับ ตามกฎหมายและระเบียบใหม่ ของกกต.นะครับ ชมบรรยากาศนะครับที่วัดคลองส่งน้ำตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังตำบล ปรุใหญ่ครับตำบลปรุใหญ่ขออภัย เป็นเขตเทศบาลตำบลปรุใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ